ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Spaceflight อีกเช่นเคยนะครับ เสียงหาย วันนี้ก็จะ มาเล่นจรวด Jupiter 3 Shuttle นั่นเอง ใน fairing นี้ก็จะเป็นSpace Station ลำเล็กนะครับ ที่ ผมเอาไปไว้ที่ดาวพฤหัส ในจรวด Jupiter เนี่ยคนก็จะไปดาวพฤหัสเนาะเพราะ Jupiter แปลว่าดาวพฤหัสนั่นเอง โอเค เดี๋ยวผมก็จะพูดไปด้วยเล่นไปด้วยก็แล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะออกตัวกันเลย ตุ่ม จรวดลำนี้ก็ตอนนี้ก็ยังมีเป็นแค่แอนิเมชันนะ ก็ยังไม่มีจริง แต่ในอนาคตก็ อาจจะมีจริงอย่างแน่นอน จรวดลำนี้ก็น่าจะเป็นรุ่นที่3เนาะ ที่ผมไปหาข้อมูลมามันก็จะมีเป็น100กว่ารุ่นเลยมั้ง ถ้าผมเห็นมานะ ถ้ามีคนถามว่าจรวดลำนี้ก็สร้างนานไหมก็ จำไม่ได้นะ ก็ประมาณ ถ้าผมเดาๆก็ประมาณเดือนหนึ่ง แต่ถ้าผมขยันก็อาจจะ 3-4 วันก็เสร็จนะ ว่าบางวันก็ไม่ได้ทำ บางวันก็ทำ จริงๆไอตัวเนี่ยผมก็ได้สร้างมาเสร็จนานแล้วแหละ แต่ ก่อนที่มาทำคลิปเนี่ยผมก็ได้ไปคำนวณอะไรเพิ่มนะ คำนวณความเร็วนะครับ ตอนนี้ช่วงนี้ก็โทรศัพท์ผมก็ เป็นอะไรไม่รู้นะ ก็แหลกมากเลยเวลาทำคลิปนะครับ โอเค ประมาณนี้ผมก็จะ ดีดออกเลยนะ ปึ๊บ แล้วก็ออนต่อ จริงๆแล้วไอ้ตัว booster จริงๆแล้วไอ้ตัว booster ขาวๆอะ ขาวๆตรงสีส้มๆเนี่ย จริงๆต้องปล่อย ไปแล้วนะ แต่ผมจะไม่ปล่อยนะ เพื่อเป็นการ ประหยัดหน่อย ผมลืมพูดถึงไอ้ตัวธงประเทศไทยกับสหรัฐ ไอ้ประเทศไทยก็เอามาติดเล่นนะ ตกแต่งนะครับ ตกแต่งไว้ คลิปนี้ก็อาจจะต้อง save เยอะเหมือนกันนะ เพราะว่า อย่างที่ผมบอกไปเนาะ lag มากๆ ตอนเล่นเฉยๆก็ไม่เป็นอะไรนะ พอมาทำคลิปเนี่ย เริ่มกระตุกละ สูงสัก60ก็แล้วกันนะ ประหยัดเชื้อเพลิง โอเค แล้วก็เอา fairing ออกได้เลย ส่วนไอตัว จรวดจูปิเตอร์เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามันจริงๆแล้วเขาเอาไว้ขนอะไรนะ ผมไม่แน่ใจภารกิจนะครับ ก็คือที่ไปดูแอนิเมชันเนี่ย มันก็ เนี่ย พอถึงชั้นบรรยากาศประมาณนี้แหละ เปิด fairing ปุ๊บ แล้วก็ มันก็ไม่ให้เห็นโมดูลข้างในเลยอะ เห็นแค่ตัวนอกอะตัว fairing แล้วก็ไอตัวขับดันเนี่ย ขับดันจากโลกมาเนี่ย เห็นแค่นี้แหละ ตัวใน fairing ตัวพวกตัวโมดูลก็ไม่เห็นนะ ผมก็เลยคิดเป็น ขน Space Station เลยลำเล็กนะครับ ลำนี้ก็ไม่ได้เขียนโค้ดอะไรมากมายนะ หมายถึง Space Station นะ อึ๊บอึ๊บโอเค ประมาณนี้ก็ได้ ต่อไปก็ ไปกด Navigate to ที่ดาวพฤหัสได้เลย จูปิเตอร์ โอเค ก่อนที่จะเริ่มผมก็จะขอ เซฟก่อน ปึ๊บ โอเค แล้วก็กดเร่งเวลานะครับ แต่ก่อนที่จะกดเร่งเวลาผมก็ขอ กดเอาตัว ส่วนตรงนี้ออกไปก่อน โอ้โห แรงมาก โอเค ต่อไปก็กดเร่งเวลาได้เลย ผมว่าเอานี้ลบก่อนดีกว่า ลบอันนี้ก่อน โอเค ก็ประมาณนี้ ส่วนพวกโมดูลข้างในเนี่ย ผมก็ไม่รู้จะออกแบบเป็นยังไงนะ เพราะว่าผมไม่เคยเห็นหน้าตาข้างใน fairing ผมก็เลย มั่วๆซั่วไปงั้นแหละ เอาที่มันแบบ รับไหวได้อะ ไม่ต้องไปสวยอะไรมาก เพราะถ้ายิ่งสวยยิ่งเขียนโค้ดเยอะ อุ้ย ถ้ายิ่งสวยยิ่งเขียนโค้ดเยอะเนี่ย มันก็จะ ทำให้เครื่องผมแหลกเนาะ แต่ขนาดแค่นี้ก็ยังแหลกเลย โอเค ได้ละ ต่อไปก็ ไปทำ Transfer Window ที่โลกของเรา อ้าว ถึงพอดีเลย อ้าว ผมรู้แล้ว ผมลืมติดอะไร ลืมติด RCS ที่ตัว โมดูลขับดัน โอเค ไม่เป็นไร อันนี้ Transfer Window อยู่ที่ 1,000 กว่าเลยนะ แต่ก็ ไม่ต้อง กลัวอะไรแล้ว เพราะว่าผมได้คำนวณมาละ เชื้อเพลิงไอตัวโมดูลอันเนี้ย ไอโมดูลที่ทำ Transfer Window เนี่ย ผมก็ คำนวณน่าจะพอดีนะ ที่ผมคำนวณมันความเร็วสูงสุดของตัวนี้มันก็น่าจะอยู่ที่ ถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะ 1,800 นะ พออยู่แล้วล่ะ ส่วนการคำนวณนี่ก็ เป็นพวกคณิตศาสตร์นะคณิตศาสตร์ เป็นน่าจะเป็นของ Delta V Delta V นี่ไม่ใช่ชื่อจรวดนะ เป็นชื่อ ก็อะไร ผมไม่รู้จะพูดยังไง เป็นของคณิตศาสตร์ โมดูลนี่ไม่ใช่สิ Space Station อันเนี้ย ถ้าอนาคตจากมีใครอยากให้เอาโมดูลไปติดก็ เดี๋ยวลืมดู อ้าวลืมดู คือมัน ที่ผมว่าไปมันพอดีเป๊ะเลยนะเนี่ย เดี๋ยว อะไรเนี่ย อ้าว ทำไมมันค้างอยู่แค่นั้นน่ะ ผมว่าผมคำนวณมาดีแล้วนะ หรือว่ามันยังไม่ถึงเนี่ย อ้าวผมงงไปหมดเลย เริ่มงงละเริ่มงงละ ใช่ไหมเนี่ย แล้วจุด encounter ตรงจูปิเตอร์นี่หายไปไหนอ่ะ อ๋อโอเคนี่มาละอุ้ยเมื่อกี้งงเลยตัวเลขมันหายอ่ะผมตกใจ ความ อะไรนะผมจะทำ เป็นวงโคจรที่เป็นรูปวงรีนะ เพื่อที่ว่าจะได้แบบ ส่งสัญญาณมายังโลกส่ง อะไรต่างๆส่งข้อมูลมายังโลกได้ ส่วนความสูงที่จะใกล้ตัวดาวพฤหัสก็จะอยู่ที่ 4,000 โอเคประมาณนี้ ไม่สิขอขยับอีก อันนี้ไอตัว Space Station มันมีเชื้อเพลิงอยู่ศูนย์นะก็เติมไป สักนิดนึงก็ได้ ขอปรับตรงนี้หน่อย โอ้โหนี่ก็แรงจริง แรงจริงแรงจริง เอาแล้ว กดมั่วแล้ว ปึ๊บ 0.1 โอเคต่อดูไปอย่างนี้แหละ อ้าว อยู่นู่นอยู่นู่น ไปช้าๆนะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ 7 6 5ปึ๊บเฮ้ยยังไม่ถึง อีกเอาอีกเอาอีกประมาณนี้ก็ได้ โอเค แค่นี้ก็ได้ ต่อไปก็เร่งเวลามาเลย ที่ผมไปหาข้อมูลมาไอตัวจูปิเตอร์เนี่ยมันก็ ไอตัวขับดันจากโลกมายังนอกโลกเนี่ยมันก็จะใช้ ตัวขับดันของSpace Shuttle ก็คือไอตัวสีส้มๆ ที่ผม ดีดไปแล้วล่ะ มันไอตัวสีส้มๆใหญ่ๆเนี่ยมันก็เขาเรียกว่า external tank นะครับ แล้วก็ส่วนขาวๆ ที่มันอยู่ติดกับไอตัวส้มๆเนี่ยมันก็เขาเรียกว่า rocket booster ที่มันก็ติดอยู่กับจรวด SLS ด้วย ถ้าชื่อเต็มก็น่าจะเป็น Sol Rocket Booster มั้ง SOL อะไรสักอย่างแหละแต่ผมจำได้แค่ Rocket Booster นะ ปึ๊บกดโฟกัส ผมกลัวว่าผม เหมือนผมรู้สึกว่าผมลืมทำอะไรไปบางอย่าง ในความรู้สึกนะ พูดถึงความรู้สึกก็ขอ save ก่อนก็แล้วกัน save ปึ๊บ โอเค ผมขอ หันจรวดก่อนนะครับ โอเค ประมาณนี้ใช่ไหม โอเค น่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวผมก็ต้องขอถามคนที่รู้ด้วย ตัวพวกยานต่างๆที่มาอยู่ดาวพฤหัสในชีวิตจริงเนี่ย มันมีแค่จูโน่ใช่ไหมเอ่ย หรือว่ามันมียานต่างๆด้วย แต่ที่ผมไปหามานั้นมันน่าจะมี กาลิเลโอ ใช่ไหม น่าจะที่ผมไปเห็นมานะ น่าจะมีกาลิเลโอกับ จูโน่ มั้งนะครับ หรือว่ากาลิเลโอมันอยู่ดาวเสาร์ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมไปเห็นมาแล้วก็ลืมอะ แล้วก็อะไรนะ ยิ่งมาไกล ยิ่งส่งจรวดมาไกลเท่าไหร่เนี่ย การทำ วงโคจรเนี่ยมันก็จะยิ่ง ยากขึ้นนะครับ มันจะอืด โอ้ ทำไมรอบนี้มันดูเร็วจังเลย อ้าว แล้วก็อืด อันนี้อืดแล้วล่ะ เริ่มอืดละ ผมว่ามันต้องพอนะ ผมคำนวณเชื้อเพลิง เอ้ย คำนวณความเร็วมาละ โอ้ อืดมาก ได้ยังนี่ โอเค ได้ละ ได้ละ เชื้อเพลิงจะพอไหมเนี่ย ผมว่าจะทำวงรี ทำวงโคจรนี่ถึงไอตัวด้านใต้ของ ไอโอ ดาว ไอโอ ดวงจันทร์ของดาวพฤหัส ใช่ไหม ไอโอ ชื่อจริงๆ ผมไม่แน่ใจว่าชื่อจริงๆคืออะไรนะ หรือว่าอันนี้อาจจะเป็นชื่อจริงๆแล้วก็ได้ โอ้ เชื้อเพลิงพอดีแน่เลยผมว่า คำนวณมาแม่นั่นเนี่ย ได้ด้วย เอาสัก 10,000 ก็แล้วกัน เอาแบบพอดีเป๊ะๆ เชื้อเพลิงมันหมดพอดีแน่เลย ปึ๊บปึ๊บ เอาอีก เอาอีก อ้าว เลยซะงั้น ไม่เป็นไร RCS เราแรง เดี๋ยวเราผิด โอเค โอ้โห แรงจริง แรงจริง ผมติดเยอะนะ RCS อะ เดี๋ยว ไม่ใช่ นั่นแหละ ผมก็ขอเซฟก่อน ปึ๊บ โอเค ไปปรับความสูงอีกฝั่งดีไหมเนี่ย ไม่ต้องแล้วก็ได้ เชื้อเพลิงก็เหลือ2 โอ้ คำนวณเหมือนที่คำนวณได้เป๊ะเลย ถ้าใครอยากรู้วิธีคำนวณก็ลองคอมเมนต์มาก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะ โอนเชื้อเพลิงให้กับไอตัวโซล่าดีกว่า ปึ๊บ โอ้โห 40 เยอะจัง โอเค อันนี้ก็น่าจะกลายเป็น ขยะเรียบร้อยแล้วล่ะ เดี๋ยวโอนมาฝั่งนี้ให้มันเท่าๆกันนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ อะไรเนี่ย กดยากจริง โอเค เสร็จแล้ว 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 Admission ก่อนที่จะกางโซล่าก็ขอเซฟก่อนอีกรอบ ปึ๊บ แล้วเราก็ มาดูกัน ยาฮู แผงโซล่าใหญ่มากเลย โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้ส่ง Space Station ลำเล็กมาไว้ที่ดาวพฤหัส เสร็จเป็นที่เรียบร้อยกับจรวด Jupiter 3 Shuttle นั่นเองนะครับ โอเค คลิปนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงสิ ผมถ้าใครอยากส่งโมดูลมาติดก็ลองส่งมาก็ได้นะครับ ผมก็จะเอาไปติด นะ <laughs> ไม่ตอนท้ายๆก็ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วแหละ ตอนต้นๆนี้ก็ต้นกลางๆก็ พูดมากเลยทีเดียว โอเค เดี๋ยวลองเร่งความเร็วดู มันเป็น ท่านผู้ชมลองดูสิ มันเป็นวงรีที่มันเหมือนวงกลมมากเลย วงโคจรอะ เป็นวงรีที่เหมือนวงกลมมากเลย นั่นแหละ โอเค คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แต่ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนั่นเอง ส่วนถ้าใครอยากได้จรวด แล้วก็ตัว Space Station ก็อยู่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ ถ้าใครชอบจรวดก็ลองคอมเมนต์มานะว่าคิดยังไงกับจรวด Jupiter 3 ส่วนพวกบูปินนะผมอาจจะยังสร้างไม่เหมือนนะ เพราะว่ามันไม่มีบูปินให้ดูนั่นเอง โอเค ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เย้